โอเคก็สวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel ha1o นะฮะสำหรับคลิปนี้ผมจะมาสอนเพื่อนๆนะฮะติดตั้งโปรแกรมสำหรับดูเฟรมเรทระหว่างเล่นเกมนะครับซึ่งไอโปรแกรมตัวนี้เนี่ยมันก็สามารถดูในส่วนของความร้อน CPU การ์ดจอได้ด้วยนะครับผมแล้วก็ดูได้ว่าตอนนี้ระบบปฏิบัติการเนี่ยใช้ RAM ใช้การ์ดจอใช้ CPU ไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วนะครับผมซึ่งโปรแกรมตัวนี้ก็คือ msi Afterburner นะครับผมอ่าส่วนวิธีติดตั้งนะครับเพื่อนๆก็ทำตามได้เลย ขั้นตอนแรกนะครับเพื่อนๆก็ทำการเปิดหน้า msi Afterburner ขึ้นมานะครับวิธีเข้าเนี่ยก็สามารถเข้าผ่านลิงก์ที่ผมใส่ไว้ใน description ด้านล่างได้เลยนะฮะหรือว่าเพื่อนๆจะไปค้นหาคำว่า msi Afterburner ผ่านตัว Google ก็ได้นะครับได้เหมือนกันตรงนี้แล้วแต่เพื่อนๆสะดวกนะครับผม อ่าครับผมจากนั้นครับเพื่อนๆก็ทำการกดดาวน์โหลด Afterburner ด้านล่างนี่ครับที่เป็นปุ่มแบบนี้นะครับกดไปเลย จากนั้นเมื่อกดไปครับก็จะมีตัวสมุดขึ้นมาแบบนี้เพื่อนๆก็ทำการแตกไฟล์ หลังจากแตกไฟล์ครับเพื่อนๆจะเห็นว่ามันจะมีตัวที่เป็น .exe นะครับเป็นตัวติดตั้งตัวเดียวเลยในไฟล์โฟลเดอร์ตัวนั้นนะครับผมก็ทำการดับเบิลคลิกเพื่อเปิดใช้งานได้เลยนะครับจากนั้นนะครับก็จะมี pop-up ตัวนี้ขึ้นมาครับเป็น install language นะครับก็คือภาษาที่สำหรับการใช้งานนะครับตัวโปรแกรมก็เลือกตามที่เพื่อนๆถนัดนะฮะส่วนของผมก็จะเป็นภาษาอังกฤษนะครับผมก็กดโอเคไปเลย นะครับก็จะเป็น Welcome to msi Afterburner Setup นะครับผมก็คือการติดตั้งโปรแกรมอันนี้เพื่อนๆน่าจะทำกันได้หมดนะฮะคิดว่า ก็ติดตั้งไปเลยนะครับตรงนี้ อ่าพอมาถึงในส่วนของที่เป็น Choose Component นะครับตรงนี้เพื่อนๆก็ต้องเลือกให้เป็นติ๊กคำว่า Rival Tuner ด้วยนะครับผมตรงนี้เป็นโปรแกรมสำหรับเอาแสดงค่าที่แสดงอยู่ด้านบนมุมซ้ายจอนะครับผมตัวนี้คือโปรแกรมตัวนี้ ส่วนโปรแกรม เอ็ม เอส ไอ เนี่ยเป็นโปรแกรมสำหรับเป็นเหมือนโปรแกรมหลักอะฮะแล้วก็ด้านล่างก็เป็นโปรแกรมเสริมแสดงข้อความนะครับผมตรงนี้ก็ติดตั้งทั้งสองตัวเลยครับกด next ไปได้เลย อ่าจากนั้นก็รอโหลดสักแป๊บหนึ่งครับผม อ่าจากนั้นเมื่อรอโหลดจนเสร็จนะครับผมก็จะมี pop-up อีกตัวหนึ่งขึ้นมาเหมือนกันนะครับ installer language นะครับก็เป็นที่เป็นรูปหน้าจอคอมแล้วก็มีมุมซ้ายบนนะฮะก็คือเป็นโปรแกรมสำหรับแสดงตัวอักษรนั่นเอง ก็เลือกภาษาที่เพื่อนๆถนัดนะครับผมของผมก็เป็นอังกฤษเหมือนเดิมนะฮะกดโอเคไป อ่าทีนี้ก็มาในส่วนของหน้าติดตั้ง setup เหมือนเดิมก็กด next เหมือนเดิมไปเลยนะครับผมตรงนี้ อ่ารอโหลดสักแป๊บหนึ่งครับผมอ่าทีนี้เมื่อโปรแกรมทำการติดตั้งเรียบร้อยครับก็จะมี pop-up แบบว่า completing นะฮะ Rival Tuner ทำการ setup เรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อนๆก็กดติ๊ก show read me ตรงนี้ออกก็ได้ครับ มันเป็นแค่ข้อความใน text ให้อ่านนะฮะ ตรงนี้ไม่ได้สำคัญอะไรก็กดติ๊กออกนะฮะเอากด finish ทีนี้โปรแกรมจะส่งเรากลับมาที่ตัว msi Afterburner ตอนแรกนะฮะ แล้วก็กดทำการติ๊กคำว่า show read me ออกนะครับผม แล้วก็ติ๊กคำว่า run msi afterburner นะครับ เพื่อเป็นการเปิดโปรแกรมเลยนะครับผม ตัวโปรแกรมก็จะแสดงขึ้นมาในหน้าจอของเรานะครับ แบบนี้เลยนะครับ ก็นะครับวิธีการที่เราจะไปเซตตัวที่เป็นเทคต่างๆนะครับ เพื่อนๆก็ทำการกดปุ่มรูป เฟืองนะครับผมเป็น setting นะครับ กดไปเลย จากนั้นจะเป็นหน้าจอ pop up เล็กๆแบบนี้นะฮะ เพื่อนๆก็ทำการเลือกมาที่มอนิเตอร์ ทีนี้ก็ลงมาในส่วนของที่เป็นตัวนี้ฮะที่เป็นติ๊กถูกตรงนี้เพื่อนๆก็เลือกตามผมได้เลยนะครับ ก็คือ จี พี ยู หนึ่ง ตัว temp เนี่ยมันก็จะเป็นความร้อนของตัว จี พี ยู นะฮะ สิ่งที่เพื่อนๆต้องทำครับก็คือเลือกมาที่บรรทัดนั้นนะฮะ แล้วก็ ลงมาคลิกคำว่า show in on screen display นะฮะ ตรงนี้ก็ติ๊กไปเลยนะครับ และจะสังเกตว่าในส่วนของด้านขวานะครับ จะมีข้อความขึ้นว่า in โอ เอส ดี นะครับผม หมายความว่าถ้าเกิดเราทำการ apply โปรแกรมแล้วเปิดเกมขึ้นมาเนี่ย ไอตัวข้อความบรรทัดเนี้ยมันจะมาแสดงอยู่ด้านซ้ายบนของหน้าจอนะครับผม อ่า อันนี้สิ่งที่ผมแนะนำให้เพื่อนๆทำนะฮะ ก็จะมี อ่า จี พี ยู หนึ่ง temp จี พี ยู หนึ่ง usage นะครับ จากนั้นก็ลงมาในส่วนของ จี พี ยู หนึ่ง fan นะครับ ก็คือเราจะได้ดูด้วยว่าพัดลมการ์ดจอของเราตอนนี้ทำงานไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วนะครับผม อ่า จากนั้นลงมาต่อนะฮะ หาคำว่า ซี พี ยู temp นะครับผม เป็น ซี พี ยู เฉยๆนะฮะ ที่ไม่ใช่เป็น ซี พี ยู ตัวเลขนะครับ เป็น ซี พี ยู เฉยๆ แล้วก็ต่อด้วยคำว่า temp นะฮะ เพื่อนๆก็กดโชว์ไปได้เลยนะครับผม อ่า ต่อไปก็จะเป็น ซี พี ยู usage นะครับ ตัวนี้เพื่อนๆก็ทำการกดโชว์ไปได้เลย อ่า ทีนี้ก็เลื่อนลงมาด้านล่างอีกครับ หาคำว่า RAM usage นะครับ จะได้ดูด้วยว่าตอนนี้ RAM ระบบเราใช้ไปเท่าไหร่แล้วนะครับ อ่า ทีนี้ลงมาในส่วนของตัว frame rate ครับ ก็จะมี frame rate กับ frame time นะฮะ อันนี้ตรงนี้อย่าสับสนนะฮะ frame rate เอาไว้แสดงตัวค่าตัวเลขนะครับผม ตรงนี้ผมก็ให้ทำการติ๊กข้างหน้าก่อนฮะ จะสังเกตว่าตัว frame rate เนี่ยจะยังไม่มีติ๊กถูกสีดำข้างหน้า ก็ให้ทำการติ๊กไปก่อน นะครับ จากนั้นก็ให้ทำการกด show in on screen display นะครับ เหมือนเดิม โอเค ก็ประมาณนี้ที่ผมแนะนำ ส่วนถ้าอยากเล่นอันไหนเพิ่มเติมเพื่อนๆสามารถไปเล่นเพิ่มเติมได้เลยนะฮะ หรือว่าถ้าอยากให้ตรงไหนโชว์แล้วตัวเองลองแล้วไม่เข้าใจสามารถคอมเมนต์หรือว่าทักมาใน Fanpage ได้เลย เดี๋ยวอันนี้ผมช่วยดูให้แล้วก็เดี๋ยวผมจะตอบคำถามให้นะครับผม โอเค หลังจากที่เรามีการปรับอะไรเรียบร้อยแล้วครับ ก็ทำการกด apply หนึ่งครั้งนะครับ จากนั้นกดโอเค ตัว pop up ก็จะปิดไปนะครับผม ทีนี้เราก็จะอยู่ในส่วนของหน้าที่เป็นโปรแกรม เอ็ม เอส ไอ แบบนี้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะมาทำการเข้าเกมแล้วก็เดี๋ยวไปดูกันครับเพื่อนๆ โอเค ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกมนะฮะ Resident Evil ภาคสอง Remake นะครับผม ผมก็ทำการเปิด โอ เอส ดี นะฮะ ด้านซ้ายบนให้เพื่อนๆดูด้วยนะครับผมว่าจะเห็น ก็จะเห็นเป็นแบบที่ผมเห็นตอนนี้นะฮะ ก็จะสังเกตว่ามีทั้ง RAM ทั้ง ซี พี ยู การ์ดจอตอนนี้ทำงานอยู่นะครับผม โอเค อ่า ตอนนี้ผมกำลังหนีตัวใหญ่อยู่ ก็จะสังเกตว่านะฮะ ตัว frame rate เนี่ยมันล็อกไว้นะครับผม โอ้ ไทแลนด์ ไอ้เหี้ยวิ่งหนีก่อน วิ่งหนีไงวะ เฮ้ย โอเค ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวหนีก่อน กลัว อ่า ก็จะสังเกตเห็นว่าตัว ซี พี ยู ตัวการ์ดจอครับ ก็มีการขยับตลอดเวลานะครับผม อ่า ถ้าเราอยู่นิ่งๆนะครับผม ก็จะขยับน้อยลงนะครับผม อ่า ตรงนี้จริงๆ สามารถปลดล็อก frame rate ได้เพื่อให้การ์ดจอทำงานเยอะกว่านี้ได้นะครับผม แต่ว่าอันนี้ไม่เกี่ยวกับตัว ไม่เกี่ยวกับตัว เอ็ม เอส ไอ นะฮะ อันนี้จะเกี่ยวกับตัวเกมนะครับผม ก็ประมาณนี้นะฮะ สามารถเอาไปใช้กับเกมอื่นได้ด้วยนะครับผม ไม่ใช่แค่เกมนี้เกมเดียวนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็คิดว่าน่าจะมีประมาณนี้ครับผม ก็เพื่อนๆก็ลองเอาไปทำการปรับตามที่เพื่อนๆต้องการดูนะครับ ว่าอยากจะดูค่าอะไรบ้างนะครับผม ก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะฮะที่ติดตั้งแล้วมันยังไม่แสดง หรือว่ามีปัญหาตรงไหนสงสัยตรงไหนอยากสอบถามเพิ่มเติมเพื่อนๆก็สามารถคอมเมนต์ในวิดีโอได้เลยนะฮะ หรือว่าจะทักมาใน Fanpage ผมก็ได้นะฮะ หรือผมจะตอบให้นะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้ผมคิดว่าก็น่าจะมีเท่านี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วกัน ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe Channel ให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
Let's get it. Hop off a sixteen passenger, this a G five, no, this not a Challenger. Big one. I keep some members with me in the freak.